ที่ เชตวันมหาวิหาร แล้วก็ต่อมาพระพุทธเจ้านี่พระองค์ก็เลย นะ ทรงตรัสว่า ห้ามพระสาวกเนี่ย แสดงฤทธิ์ นะเพราะมันก็มีเรื่อง ในพระสูตรมาว่ามีเศรษฐี นะคนหนึ่ง เศรษฐีคนนี้ อยากจะทราบว่าพระอรหันต์น่ะยังมีอยู่ในโลกไหม พอดีเศรษฐีนี่เขาก็ได้บ่ายได้ไม้ นะ ไม้จันทร์มาท่อนหนึ่งท่อนใหญ่ๆ ซึ่งมาติด ในที่ของเศรษฐีในแม่น้ำ ซึ่งเขาตะข่ายดักเอาไว้ ก็ได้มาทำเป็นบาตร แล้วก็ไปแฝงเอาไว้บนยอดไม้นู่นน่ะ แล้วก็เป่าเป่าประกาศไปว่า ถ้าพระอรหันต์นี่ยังมีอยู่ในโลก นะก็ให้มาเอาบาตรไม้จันทร์นี่ ที่เขาแขวนเอาไว้ คือเศรษฐีก็ยัง ไม่รู้จะศรัทธาใคร เพราะว่านักบวชทั้งหลายก็อ้างตัวเป็นพระอรหันต์ทั้งนั้น นะใน นอกพุทธศาสนาก็จำนวนมาก นะก็เรียกว่า ว่าตัวเองว่าเป็นพระอรหันต์ ต่างคนต่างก็มาทำท่าที่จะเหาะ นะแต่ก็ไม่มีใครที่จะเหาะ แมวบาดได้ จะครบเจ็ดวันอยู่แล้วที่เศรษฐีประกาศไว้ คราวนี้เพื่อนพระมหาโมคคัลลานะ นะ ท่านได้ยินประกาศเช่นนั้น อืม ท่านก็เลยเหาะขึ้นไป บนอากาศ แล้วเอาก้อนหินใหญ่ๆนี่ติดฝ่าเท้าไปด้วย คราวนี้ประชาชนก็แตกตื่น กลัวก้อนหินนั้นจะหล่นมาใส่ ในบ้านในเรือนของตัวเอง พากันแตกตื่นมาก ในที่สุดแล้วท่านก็ห่อมาเอาบาตร แม่จันลูกนั้นไป คราวนี้เนี่ยเรื่องมันก็ไม่จบเพียงแค่นี้ นะถ้าโยมรู้จักประเทศอินเดียนึกคนอินเดียถึงในสมัยปัจจุบันนี้ การส่งข่าวจะรวดเร็วมาก นะ จากเมืองหนึ่งไปเมืองหนึ่งนี่จะรวดเร็วมากเลย แล้วจะอพยพ กันมาทั้งเมืองก็ได้ อย่างเช่นว่าถ้ามีใครไปให้ทาน นะอยู่ที่เมืองคยาปัจจุบัน ให้ทานไปสักเจ็ดวันเนี่ย ไม่หยุด เออ คนที่อยู่เมืองกัลกัตตาก็ดี เมือง อื่นก็ดีเนี่ยจะเข้ามาสู่เมืองคยากันมากมายเลย นี่เพราะอะไร เพราะว่าการสื่อสารการส่งต่อข้อมูลนี่ก็ถึงกันรวดเร็วทีเดียว นะเรียกว่าสามัคคีกัน ถ้ามีใครให้ทานสักคนหนึ่ง เขาจะต้องบอกกันเนี่ย เนี่ยบอกกัน หรือมีเรื่องราวอะไรเนี่ย เขาจะมามุงดูกัน เราว่าไทยมุงไทยมุงนี่ยังสู้แขกมุงไม่ได้ นะแขกมุงนี่เยอะกว่า มีเรื่องอะไรจะออกมาทั้งหมู่บ้านเลย ถ้าเราไป ที่เมืองแขกแล้วก็มีการขับรถเฉี่ยวกันในหมู่บ้านแล้วก็ รถคันนั้นไม่ได้ออกจากหมู่บ้านแน่นอน เพราะเขาจะมากันทั้งหมู่บ้านมาล้อมไปหมด คราวนี้จะมาเรียกค่าเสียหายนะ จากที่เรามีเงินไปอาจจะกลายเป็นคนจนได้ในพริบตา นี่ ถ้าไปอยู่เมืองแขก เพราะฉะนั้นเมื่อ พระอรหันต์เนี่ยท่านเอาบาตรกลับไปแล้ว ประชาชนก็แตกตื่นแล้วคราวนี้ ท่านอยู่ที่ไหนก็ตามไป นะตามไป ตามไปทำไม เออ ในพระสูตรก็ไม่ได้บอกนะ ถ้าเป็นบ้านเมืองเราสมัยนั้นคงจะไม่มีหวยไม่มีอะไร เนาะ หรือไม่มีตลาดหุ้นก็จะไปถามหุ้นตัวไหนมันขึ้นบ้าง เออหวยตัวไหนมันจะออกบ้าง คราวนี้เขาก็ไปขอให้ท่านเนี่ยห่อให้ดู ท่านก็ห่อแล้ว รอบเช้าก็ห่อไปหนึ่งรอบแล้ว ประชาชนก็แตกตื่น จากสิบคนก็เป็นร้อยคนจากร้อยคนก็เป็นพันคนเนี่ย พันคนก็ไม่ไม่นานก็เป็นหมื่นคน เสียงก็ดังมากทีเดียว นะ ท่านก็เลยไม่ต้องทำอะไรวันหนึ่งก็ห่อหลายรอบ มีหน้าเรียกว่าเมตตาพวกเขา อยากจะให้ มีความเชื่อความศรัทธาเลื่อมใส แต่คราวนี้เสียงมันก็ดังอื้ออึงไป พระพุทธเจ้าก็ถามพระอานนท์ว่าเกิดอะไรขึ้นมา พระอานนท์ก็กราบทูลรายงาน นะว่ามีประชาชนจำนวนมาก มาให้ นะ พระอรหันต์เนี่ยรูปนี้ท่านห่อให้ดู พระพุทธเจ้าเห็นว่า เออการแสดง อิทธิฤทธิ ปาฏิหาริย์ นะอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เนี่ย คนจะไม่ค่อยสนใจในหลักธรรมะ นะเพราะปาฏิหาริย์นี่มีหลายอย่าง การที่จะแสดงปาฏิหาริย์ได้เนี่ย ต้องเป็นพระอรหันต์ นะเรียกว่าปฏิสัมภิทายาน เป็นพระอรหันต์ชั้นเลิศทีเดียวนะท่านจะมี นะปาฏิหาริย์ได้มีอิทธิฤทธิ์หรือมีฤทธิ์ ต่างๆนะในวิธีของฤทธิ์มากมาย นะมีปาฏิหาริย์มาก เช่นว่าการเหาะเหินเดินอากาศเนี่ย ก็เป็นปาฏิหาริย์ นะ ว่าทำน้ำ ที่อ่อนๆให้เป็นแข็งแล้วก็เดินไปในน้ำก็ได้ อย่างนี้เป็นต้น เออทำดินที่มันแข็งทำให้เป็นเหลว อ่อนตัวลงก็ได้ เออหรือจะเหาะไปในอากาศเนี่ยยก ร่างกายของท่านเนี่ยให้เหนือความดึงดูดของโลกไปได้ หรือว่าย่อระยะทางก็ได้ นะ ย่อระยะทางเราคงได้เข้าใจในสูตร ที่พระมหาโมคคัลลานะ นะท่านไปปราบเศรษฐีกรุงราชคฤห์ นะเศรษฐีเรียกว่าเศรษฐีกระเบื้อง นะเศรษฐีเมืองเรานี่มีความตระหนี่ถี่เหนียว แต่ถ้าเทียบกับเศรษฐีอินเดียนี่คงจะไม่ได้ เศรษฐีอินเดียนี่เขานะตระหนี่ถี่เหนียวก็ติดเหนียวจริงๆเหนียวขนาดไหน เออ เศรษฐีขนมเบื้องเนี่ย ไปเห็นเขาทอดขนมเบื้อง นะมี เออรู้สึกว่าได้กลิ่นซึ่งมันอร่อยขึ้นมานะรู้สึกอย่างนั้นอยากจะทานขนมเบื้อง กลับมาแล้ว บ้านก็มีตั้งเจ็ดชั้น ในใกล้เมืองราชคฤห์เนี่ย เออจะทอดข้างล่าง กลิ่นมันก็หอม นะเดี๋ยวเพื่อนบ้านก็จะมาขอ บริวารก็จะต้องมาทานด้วย เอออย่างนี้ลำบากละอย่างนี้ไม่ได้ ต้องคิดประหยัดอีก ประหยัด นะเอายังไงดี เอาไปทอดข้างบนดีกว่านะนู่นนะบน อืมบ้านที่ชั้นที่เจ็ดนู่นน่ะ นะ ไม่มีใครไม่เห็นดี ยก เตาก็ดียก อุปกรณ์ทำขนมเบื้องขึ้นไปชั้นบนนั่นแหละ แล้วก็ไม่ให้บริวารมาทอดด้วยนะต้องทอดเอง ทำเอง จะได้ไม่แบ่งใครว่าอย่างนั้นนะแน่ไม่แบ่งใครเพราะเป็นของดีของเลิศเนี่ย นะไม่ให้ใครแล้วว่างั้นแล้วประหยัดด้วย เนี่ยเศรษฐีเขาประหยัดก็ประหยัดจริงๆอย่างนี้นะ นะประหยัดมากเกินไปนั่นแหละแต่ตอนนี้ประหยัดจะได้ดีแล้ว นะจะได้ดีแล้วในความประหยัด เพราะบารมี นะของเศรษฐีขนมเบื้องนี่ก็เกิดขึ้นมา เกิดขึ้นมาอย่างไร นะบารมีจะได้พระโสดาบันแล้วเนี่ยพระพุทธเจ้าก็เล็งไข่พยาน มาจากนู่นมาจาก วัดพระเชตวันนู่น นะก็เลยให้พระมหาโมคคัลลานะเนี่ยมาทรมานทิฏฐิ พระมหาโมคคัลลานะนะ เหาะมายืนอยู่กลางอากาศ นะเราเรามาเปรียบเทียบดูดิ เศรษฐีนี่ทอดขนมเบื้องอยู่ มีพระเหาะอยู่กลางอากาศ นะไม่สนใจเท่าไหร่ นะเขาสนใจว่าขนมเบื้องของเขาเนี่ย นะมันจะอร่อยอร่อยมากกว่าอะไรทั้งนั้นน่ะ พระเหาะขึ้นมาก็ไม่สนใจ แล้วยังคิดอีกว่าเอ๊ะพระนี่จะมากินขนมเบื้องของเรา จะมาบิณฑบาตเราไม่ให้หรอกว่างั้นแหละนะให้ท่านไปที่อื่นเถอะ ไม่สนใจเลยขนาดท่านเหาะมาขนาดนั้นนะนะเป็นถ้าเราสมัยนี้คงจะมีอะไรก็ถวายหมดแล้วล่ะ นะแต่นี่ไม่สนใจเลยท่านเหาะก็เหาะไปยืนอยู่ก็ยืนไปอย่างนั้นแหละ เออถ้าอยากจะยืนอยู่ อืม แล้วก็เลยคิดว่าแหม ทำยังไงเนาะ อยากให้ท่านไป ถ้าเกิดว่ามีควันออกจากเตาอะไรไหมเนี่ยนะ ท่านคงจะอยู่ไม่ได้ คิดแค่นั้นควันทั้งหลายมันก็ ฟุ้งกระจายไปในห้อง อืมคราวนี้เศรษฐีก็กลัวแล้วจะกลัว น่าเกิดการทรมานทิฏฐิมานะเศรษฐีนี่เรื่อยๆนี่เศรษฐีก็จะคิดเป็นไฟก็กลัวเดี๋ยวไฟมันจะไหม้กันนี่กลัวแล้วเอาอย่างนี้ดีกว่า ตัดสินใจอย่างชนิดที่ว่าไม่เคยตัดสินใจอย่างนี้ในโลกเลยครั้งนี้เป็นครั้งแรกในโลกว่างั้นน่ะ แบ่งขนมเบื้องนี้มาให้ท่านสักหน่อย ก็โดยเอาแป้งขนมเบื้องทอดเล็กๆอืม นะช้อนเล็กๆไม่ให้มันใหญ่ๆแล้ว พอทอดลงไปก็กลายเป็นแผ่นใหญ่ นะ เออ ให้ภรรยาทอดทำไมแผ่นใหญ่ตัวเองมาทอดบ้างก็เป็นแผ่นใหญ่ ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงก็พยายามจะ ดึงออกมาเป็นแผ่นเล็กๆจะได้ให้ท่านไปซะว่าอย่างนั้นนะนะ ทำยังไงขนมเบื้องก็ ไม่ขาดจากกันนี่ด้วยฤทธิ์ของพระพระเถระ การมีฤทธิ์ก็เพื่อทรมานให้เกิดศรัทธา เลื่อมใสนะจะได้แสดงธรรม คราวนี้เลยตัดใจให้ท่านไปหมดเลยดีกว่า เออคราวนี้พระมหาโมคคัลลานะไม่รับ เออไม่รับนะมันอย่างนั้นนะนะเกิดท่านจะถวายให้ไปถวายนู่นน่ะ พระพุทธเจ้าพระพร้อมพระสงฆ์สาวกห้าร้อยองค์น่ะรออยู่แล้ว ที่พระมหาเชตวันซึ่งวันนี้ ไม่ได้ไปบิณฑบาตที่ไหนจะรอทานขนมเบื้อง ของเศรษฐีขนมเบื้องนี่แหละ นะ สองเศรษฐีตายายนี่ คราวนี้เศรษฐีบอกจะไปได้ยังไงอ่ะพระมหาเชตวันอยู่ต้องไกล จากกรุง ราชคฤห์ไปพระเชตวันมหาวิหารนี่ นะไม่ต่ำกว่าห้าร้อยกิโลอ่ะ น่าจะถึงหกร้อยกิโลแหละเพราะพระเชตวันมาสาวัตมากรุงพาราณสี เจ็ดชั่วโมง นะเจ็ดชั่วโมงก็สักคูณสักประมาณสามสิบ นะสองร้อยสี่สิบจากพาราณสีมาเมืองคยามา กรุงราชคฤห์นี่อีกแหละนะก็ตกสามร้อยกิโลน่าจะประมาณห้าร้อยห้าสิบกิโลขึ้นไป ก็จะไปยังไงล่ะเนี่ยมันไม่ทันอยู่แล้ว เออพระมหาโมคคัลลานะบอกว่าอันนั้นเรื่องนั้นเป็นหน้าที่ของท่าน ในเรื่องของเศรษฐีก็ให้เดินลงบันไดไป เศรษฐีก็เดินลงบันได นะที่บ้าน เจ็ดชั้นลงไป พอก้าวบันไดขั้นสุดท้าย ปรากฏว่าไปอยู่หน้าพระเชตวันมหาวิหารนะ นี่ด้วยฤทธิ์ นะด้วยฤทธิ์ในความรวดเร็ว แยกธาตุแยกอากาศได้ เนในสมัยนี้ก็เหมือนกับมีเครื่องมืออะไรนะแล้วเราเดินอยู่ใน เออ สิ่งที่พาเราเลื่อนไปได้แต่เลื่อนด้วยความรวดเร็ว นะเราก็เดินอยู่ในที่ราบๆนั่นเอง นะเพียงก้าวไป นะประมาณ เอ่ออาจจะบ้านเขาไม่สูงมากก็ได้นะเจ็ด หก สี่สิบสอง เก้า นั่นรู้สึกประมาณห้าสิบเก้าเอาอย่างมาก ก้าวไปในพื้น ลงมาห้าสิบเก้าแต่ว่ามันเลื่อนไปถึงนู่นพระมหาเชตวัน อันนี้เรื่องฤทธิ์คิดไปมากก็ไม่ได้เป็นอันว่า เป็นฤทธิ์ของพระมหาโมคคัลลานะ นะและเศรษฐีนี่เมื่อไปถึงแล้ว ขนมกระเบื้องเนี่ย นะก็มากมายทีเดียวพอสำหรับ ถวายองค์สมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็พอสำหรับพระภิกษุสงฆ์ทั้งหมด ทีเดียว เศรษฐีคิดว่าตอนนี้ ออกจากความตนีทีเหนียวมาแล้วเนี่ยนะใจเริ่มศรัทธา ทรมานทิฏฐิมานะแล้วศรัทธาแล้ว ไม่สนใจในทรัพย์สินสิ่งของแล้ว เพราะสละขนมกระเบื้องได้แล้วก็สละอะไรได้ทั้งหมดเลย นะไม่ยึดมั่นถือมั่นในทรัพย์แล้ว เห็นว่า มีคุณค่าน้อยกว่า การทำบุญให้ทานต่อพระพุทธเจ้า นะจิตใจเบิกบานแล้ว ทำบุญแล้วเกิดเลยว่าตอนนี้ใจเบิกบานเป็นสวรรค์แล้ว นะเบิกบานใจพระพุทธเจ้าเทศสอน ก็ได้ดวงตาเห็นธรรม นะเห็นคำสอนขององค์พระชินวรนี่สำคัญแล้ว จึงได้พระโสดาบันบุคคล นี่นี่ก็เกี่ยวกับเรื่องของฤทธิ์พระมหาโมคคัลลานะ ไปปราบเศรษฐีกระเบื้องกรุงราชคฤห์แล้วก็ใช้ฤทธิ์นำมา ถวายพระพุทธเจ้าที่เมือง สาวัตถีวัดมหาเชตวัน คราวนี้เมื่อฤทธิ์เนี่ยเกิดประโยชน์อย่างนี้นะก็จริงแต่เป็นไปเพื่อการที่จะสอนธรรมะ เพราะอิทธิวิธีเนี่ย เรียกว่าอิทธิฤทธิ์นะ จะสู้กับการที่ว่าจะธรรมะเทศนาหรือการสอนไม่ได้การทายใจก็ดีก็เป็นฤทธิ์การดักใจรู้ใจก็เป็นฤทธิ์ การเหาะเหินเดินอากาศเนี่ย นะก็เป็นฤทธิ์ แต่ว่า จะสู้ในการสอนไม่ได้นะเรียกว่าอาศัยว่าเรียกว่าเป็นปาฏิหาริย์ ในการสอน พระพุทธเจ้าของเรานี่มีครบหมดและก็มีปาฏิหาริย์ ในการสอนธรรมะให้คนได้บรรลุ ซึ่งความเป็นอริยะบุคคลได้ ที่พระพุทธเจ้าเห็นว่าประชาชนนี่สนใจแตกตื่น ในเรื่องฤทธิ์นะเพียงแต่จะไม่ให้เหาะให้ดูเท่านั้นเอง แล้วก็ไม่สนใจในธรรมะพระองค์จึงทรงบัญญัติ ห้ามพระภิกษุสงฆ์นั้น นะแสดงฤทธิ์ นั่นนะ เออปรากฏว่า ชาวเดรัจฉีทั้งหลายนักบวชนอกศาสนาดีใจมากทีเดียว เพราะว่าเอกราชปัจจัยจะได้กลับมาหาเราสักทีหนึ่ง เออพระภิกษุแสดงฤทธิ์นี่ประชาชนก็ไปศรัทธาในพระภิกษุสงฆ์ ทั้งหมดนะก็เลยดีใจ แต่ต่อมาพระพุทธเจ้านะ พระพุทธเจ้าเนี่ย ก็บอกว่าพระองค์เนี่ย จะแสดงฤทธิ์ที่เป็นคู่คู่ใต้ต้นมะม่วง ใต้ต้นมะม่วง พวกเดรัจฉีก็เอาละคราวนี้ พระพุทธเจ้านะจะต้องทำไม่ได้ พวกเรามีต้นมะม่วงที่ไหนพากันทำลายให้หมดเลย นะทำลายไปให้หมดทุกต้นเลยนะไม่ให้มีเหลือหลอเลย แต่ปรากฏว่านะมี บุรุษที่ทำงานอยู่ในอุทยานนั่นแหละ ได้ผลมะม่วงมาลูกหนึ่งนะโอ้โหลูกนี้ นะ เป็นผลมะม่วงที่มีรสอร่อยก็เลยมาถวายพระพุทธเจ้า พระเจ้าพระองค์เสวยแล้ว เสวยแล้วก็นำเม็ดมะม่วงนี้ปลูกลงไป ในพื้นดินก็เป็นอัศจรรย์ว่าต้นมะม่วงก็ โตใหญ่ขึ้นมา ทันทีทันใดออกช่อออกดอกออกผลทีเดียว ประชาชนก็มาจำนวนมาก พระพุทธเจ้าก็ได้แสดง นะแสดงฤทธิ์เป็นคู่คู่ มีทานน้ำร้อนทานน้ำเย็นมีเป็นคู่คู่เนี่ยเรียกว่ายมกะก็แปลว่าปาฏิหาริย์ที่เป็นคู่คู่ในยมกะในยมกปาฏิหาริย์ อยู่ใกล้ๆกับ วัดพระเชตวันไม่ไกลกันนะประมาณสักกิโลหนึ่งแหละตรงนั้น สถานที่นั้นยังมีอยู่จนถึงปัจจุบันนี้ พอพระองค์ได้แสดง ปาฏิหาริย์นี้เสร็จแล้ว นะก่อนเข้าพรรษาก็เสด็จขึ้นสู่ดาวดึงส์เทวโลก เสด็จไปทำไมเป็นพุทธประเพณี เมื่อพระพุทธเจ้าทุกพระองค์เนี่ยนะพระมหาโพธิสัตว์เจ้า ประสูติ นะครรภ์นั้นจะบริสุทธิ์ นะพุทธมารดาก็จะสวรรคต นะไปเกิดในดุสิตเทวโลก นะแล้วก็จะเป็นนะพระพุทธเจ้าก็จะต้อง เป็นพุทธกิจของพระองค์ที่จะไปแสดงธรรมโปรดพุทธมารดา ที่ชั้นดาวดึงส์เทวโลก และไปจำพรรษาที่นั่นไปเทศโปรดเทวดา เทศอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์อันเป็นของละเอียดน่าโปรดเทวดาทั้งหลาย พุทธมารดาของท่านก็ได้ดวงตาเห็นธรรมด้วยพระโสดาบันบุคคล นี่ เมื่อครบพรรษาแล้วคราวนี้พระพุทธเจ้าก็เสด็จลงจาก ดาวดึงส์เทวโลกนะก็ตรงกับวันนี้แหละในสมัยพุทธกาลนั่นเรียกว่า วันที่พระพุทธเจ้าเปิดโลกหรือว่า วันที่ว่าเทโวโรหณะเทวะเทโวก็คือเทวดานี่แหละนะ พระพุทธเจ้าเสด็จลงมา ปรากฏว่าในวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงมานี้ มนุษย์จะมองเห็นเทวดาได้ เออ มนุษย์จะมองเห็นสัตว์นรกสัตว์นรกจะมองเห็นกันได้หมด คือเป็นวันที่ว่าพระพุทธเจ้าเปิดโลก เปิดให้เห็นกันหมดสัตว์ที่เห็นอย่างนี้แล้ว มีจิตใจปิติ อิ่มเอิบใจก็ปรารถนาพุทธภูมิ นะปรารถนาพุทธภูมิ นะต้องการที่จะเป็นแบบพระพุทธเจ้าบ้าง หรือสัตว์ขนสัตว์ออกจากวัฏสงสารเหมือนกันนะนี่เรียกว่าวันตักบาตร เทโวก็เกิดขึ้นมานะแต่ว่าพระพุทธเจ้าเสด็จลงมาจาก ดาวดึงส์อยู่เมืองสังกัสสนครนู่นนะ ประชาชนก็โอ้เตรียมต้อนรับมากมายทีเดียวนะพระพุทธเจ้าลงมาแล้วในวันนี้แต่ว่าสังกัสสนครปัจจุบันอยู่ไกล อยู่ระหว่างเมืองเอ่อ จากลักเนาไปเดลีเนี่ยนะนักลักกันดารมากอันตรายมาก ไปที่นั่นแล้วดูแล้วก็อันตรายก็เลยยังไม่ได้พาคณะศรัทธาไปเดินทางก็ค่อนข้างจะลำบากและเข้าไปลึก ผู้ที่เคยเข้าไปแล้วเข้าไปครั้งเดียวก็บอกไม่ไปอีกเลยเพราะว่าเข้าไป อันตรายเกิดมีอะไรกันขึ้นมาแล้วก็ แก้ไขไม่ได้นะในปัจจุบันนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้จึงเป็นวันสำคัญเราก็มาลึกมาระลึกถึง ตั้งแต่วันที่พระพุทธเจ้าไปจำพรรษาในดาวดึงส์เทวโลกที่พระองค์ได้แสดงยมกับปาฏิหาริย์ นะเป็นฤทธิ์ก็ขอให้ที่พระองค์ได้แสดงเนี่ยด้วยฤทธิ์ปาฏิหาริย์นี้ก็ขอให้พวกเราอยู่เย็นเป็นสุขร่มเย็นนะโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย อย่าได้มี นะความยากจนอย่าได้เกิดกับเรา เออ ขอให้เราแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตราย นะก็ให้เรานั้นมีปัญญาที่จะเป็นฤทธิ์เอาชนะกิเลสของเราได้ พระพุทธเจ้าก็เสด็จไปเทศโปรดพุทธมารดาได้ดวงตาเห็นธรรม นะก็ขอให้พวกเรานั้นน่ะ มีดวงตาเห็นธรรมอย่างเช่นพุทธมารดา กับเทวดาทั้งหลายบ้าง นะไม่ว่าชาติใดชาติหนึ่งเราคงจะได้เห็นบ้าง นะชาตินี้เราก็ต้องสร้างสมอบรมบารมีก่อน แล้วองค์พระชินวรก็เสด็จลงมาประชาชนก็ดีอกดีใจกันเพราะว่าสามเดือนเนี่ยพระพุทธเจ้าไม่อยู่นะคิดดูดิประชาชนจะคิดถึงขนาดไหน ทุกๆวันเคยได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้ามีปิติมีความสุขใจอิ่มใจ เหมือนใจเป็นเทวดานั่นแหละนะแต่เมื่อพระองค์ไม่อยู่แล้วใจก็ห่อเหี่ยวไปเพราะว่าขาด นะกำลังใจนั่นเองอันนี้พระพุทธเจ้าก็เสด็จลงมาในวันนี้พวกเราก็มาระลึก ถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้า จึงประเพณีที่เรามาใส่บาตรตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งต่างๆเอาไว้เป็นกองเสบียงเพราะอะไรเพราะว่าในสมัยเข้าพรรษา นะในสมัยก่อนอาชีพก็เรียกว่า มีเวลาว่างกันก็เข้าวัดกันทุกวันได้ทุกวันพระได้ ออกพรรษาไปแล้ว ประชาชนทั้งหลายก็มีหน้าที่การงานค้าขายกันต่างๆนานา ไปไม่มีโอกาสที่จะได้มาวัดทุกวัน นะหรือทุกวันพระก็เลยได้ต้องเอาเสบียงเอามาไว้ก่อน เผื่อพระเจ้าพระสงฆ์ซึ่งเป็นสาวกขององค์พระชินวรเนี่ยท่านประพฤติปฏิบัติธรรมท่านจะได้มีเสบียง ในการที่จะบริโภคขบฉัน พวกเราก็จะได้มีอานิสงส์ เกิดขึ้นนะเพราะการทำทาน นะเพราะการที่ให้ทานนี้จึงมีสมอุดมสมบูรณ์เพราะการให้ทานแล้วเอาชนะอะไรเอาชนะความโลภ นะเอาชนะความโลภเมื่อเราให้ทานไปบ่อยๆจิตใจเราก็ไม่โลภคำว่าไม่โลภนั้น ก็คือไม่โลภเอาของคนอื่นเข้ามาเป็นของเรา หรือเรามีอยู่แล้วด้วยความทรัพย์มาด้วยความสุจริตนะเราก็แบ่งปันไปถึงว่าเราไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนคนอื่นนั่นแหละ ชีวิตเราก็อยู่ได้ด้วยความสุขเพราะการแบ่งปันกัน นะทุกวันนี้ประเทศของเราก็ดีที่วุ่นวายก็เกิดการไม่แบ่งปันกันนะเกิดการที่ว่ามีความโลภมากเกินไป ไม่ประพฤติผิดไม่ประพฤติตามที่พระพุทธเจ้าสอนประพฤติผิดในศีลธรรม อย่างเช่นบางข้ออาทินนาทาเนอย่างนี้นะเมื่อมีการโกงกันมากๆขึ้นกับประพฤติผิดไปแล้ว นะก็เกิดการเบียดเบียน ซึ่งกันและกันได้ถ้าประพฤติผิดมีศีลธรรม ในคุณงามความดีแล้วก็จะเกิดความสงบร่มเย็นจะต้องเอาธรรมะของพระเจ้านี่แหละมาปฏิบัติให้วันนี้ก็วันตักบาตรเทโวโรหณะวันพระพุทธเจ้าเปิดโลกก็ขอให้เราได้เปิดใจของเรานะให้เป็นบุญเป็นกุศลนะอะไรที่มัน เป็นเหตุเราคิดพิจารณานะทรัพย์ที่เราหามาได้ นะทรัพย์อะไรที่หามาได้นะ สมมติเราหามาได้ร้อยบาท ถ้าเราอยากจะได้จากร้อยบาท เป็นพันบาทหรือหมื่นบาทอันนี้มันก็มากเกินไป มันมากเกินไปนะถ้าเราได้มาขนาดนั้น ทรัพย์นั้นแสดงว่ามันก็จะเบียดเบียนคนอื่นเข้ามา ถ้าเบียดเบียนคนอื่นเข้ามาทรัพย์มันก็จะไม่บริสุทธิ์ นะหรือถ้าเราหาทรัพย์โดยวิธีการนี้ มันจะทำให้ทรัพย์ที่เรามีอยู่นี่หมดไปได้เหมือนกันเพราะว่ามันเป็นทางที่จะเสียหาย เออถ้าทรัพย์มีร้อยบาท ได้เพิ่มมาประมาณสักสิบบาทอันนี้ก็เรียกว่า อยู่ในขั้นที่นะพอดีพอดีไม่โลภมากเกินไปถ้ามีร้อย อยากจะเอาทรัพย์ให้มันเป็นร้อยห้าสิบอย่างนี้ วิธีการต่างๆมันอาจจะผิดไปได้ จะทำให้เกิดความเสียหายได้นะในที่สุดแล้วก็เกิดความทุกข์ขึ้นมาแก่เราเพราะตัวโลภะเนี่ย นะถ้ามันมากๆขึ้นมาแล้วมันเป็นยังไงมันจะทำลาย นะจิตใจของเราเพราะฉะนั้นว่า ตัวโลภะหรือความอยากนี่อันดับแรกเราต้องมาพิจารณาว่าจะละมันอย่างไร ถึงจะละมันได้ เออไม่ใช่ง่ายๆนะตัวโลภะนี่ไม่ใช่คนไม่มีเงินมีทองนะคนยิ่งมีบางทีก็ยิ่งมากขึ้นไปนึกว่าตัวโลภ มีร้อยล้านก็อยากจะมีสิบล้านมีสิบล้านก็อยากจะมีร้อยล้านมีล้านเดียวก็อยากมีสิบล้าน มีสิบล้านก็จะมีร้อยล้านร้อยล้านกับพันล้านในที่สุดก็ไม่ได้ใช้สักล้านเดียวเลยตายก่อน นะตายก่อนไม่ตายคนอื่นก็มาทำให้ตายอะไรอย่างนี้นะก็คือมันเดือดร้อนวุ่นวายมันมากเกินไปแล้วก็ต้องมาพิจารณาว่า ทรัพย์ในโลกเป็นเพียงเครื่องอาศัย ที่เราให้เราจะอยู่ได้ด้วยความสงบ นะสุขของชีวิตของเรานั่นนะ นะกลับมาโดยว่าเศรษฐกิจพอเพียงก็ได้ นะแต่ว่ามีมากก็แบ่งปันกันไปตามที่มีอยู่อย่างนี้คิดเพียงว่าเราต้องตายนะ ทรัพย์นี้เป็นของโลกนะร่างกายนี้ก็ต้องตายนะเราจะเอาอะไรไปไม่ได้นะ คิดพิจารณาทุกวันทุกวันถึงความตาย ตัดความโลภออกไปจากใจให้ได้ นะตัดความโลภออกไปได้ความโกรธมันก็ตัดไปด้วยความหลงก็ถูกตัดไปด้วยต้องพิจารณาให้มันลงให้ได้นะนะต้องมาทำใจของเราให้ยอมรับความเป็นจริงคนมาเกิดมา แก่เจ็บตายเห็นไหมเศรษฐีขนมเบื้องรวยมากไม่ให้ใครเลย เออแต่ก็ยังมีปัญญาพ่อเจอมหามหาโมคคัลลานะมาทรมาน เออเพราะบารมีธรรมท่าน มาถึงแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำบารมีด้วยเหมือนกันถึงจะมีความโลภบางครั้งเราจะตัดได้ นะจะทำใจของเราให้มันสงบไปได้ นะก็เรียกว่ามีบารมีเชื่อฟัง ในคำสอนของพระพุทธเจ้าในพระธรรมคำสอนของท่านที่สอนว่านะ ความโลภนั้นเป็นบาปอย่างยิ่งอติโลโภจปาปะโกความโลภนั้น เป็นบาปอย่างยิ่ง เออตัวโลภะถ้ามันมีมากขึ้นอะไรก็ตามนะ มันจะเป็นบาปเป็นความมืดความทุกข์ความร้อนเพราะฉะนั้นเราต้องเชื่อคำสอนขององค์พระชินวรให้พอดีพอดี นะอย่างนี้ชีวิต ก็มีความสุขนะขอให้ญาติโยมก็จงนำไปพิจารณาและวันนี้เราก็มาแบ่งปันความสุขมาใส่บาตรทำบุญเพื่อบูชาพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าก็ขอให้เจริญในธรรมขอให้ชีวิตนั้นถึงพร้อมด้วยอายุวนะ สุขะพละปริภาณธนสารสมบัติตัดตัวโลภะโทสะโมหะออกไปได้เรียกว่าเราก็จะชนะใจของเราซึ่งชนะได้ยากนะเจริญพร